โอเคครับ ก่อนไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับนะ พอดีว่าตอนนี้น้องชายผมเพิ่งสร้างช่องใหม่มานะครับ อันนี้ก็คือช่องของบ่าวนั่นแหละ ช่องผมชื่ออนิน น้องผมชื่ออาหนวดนะครับ อันนี้คือน้องชายแท้ๆของผมนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปติดตามกันหน่อยนะครับ คอย support ให้กันเหมือน support ผมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าผมก็พี่น้องกันนะครับ ผมก็อยากช่วยน้องผมเต็มที่เท่าที่ผมช่วยได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ จะช่วยหรือเปล่านะครับ แค่ไปติดตามนะครับนะ กดปุ่มติดตามปุ๊บแล้วกดกระดิ่งนะครับ ส่วนเกมเนี่ยสไตล์ของน้องผมก็จะเป็นแนวเอาตัวรอดเหมือนกันนะครับ เวลาผมมีเกมอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะส่งไปให้น้องชายด้วยนะครับเพื่อให้น้องชายเนี่ยได้ cast เกมแล้วก็ได้ทำคลิปไปด้วยนะครับ เพื่อสร้างความฝันที่ยังไม่เป็นจริงนะให้มันเป็นจริงนะครับ ส่วนผมเนี่ยของผมเนี่ยก็ยังไม่เป็นจริงหรอก แต่กำลังสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะพยายาม สู้ไปด้วยกันนะครับผมนะ ยังไงก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับช่องน้องชายผมเนาะ ใต้ description นะครับจะมีลิงก์วางอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับเกมที่น้องชาย cast นะครับ อันนี้เป็น Subsistence นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีเกม Valheim นะครับ จะเป็นแบบอ่าประมาณว่าเดินเนื้อเรื่องแล้วก็เล่นไปจนจบเลยนะ เท่าที่คุยกับน้องชายมานะ คลิปที่น้องผมเพิ่งปล่อยนะ ปล่อยดึกเหลือเกินนะครับขอเติมไวกว่าผมอีกนะ ดูเครื่องใช้อะไรต่างๆนานามาเต็มแล้วนะ ของผมยังไปไม่ถึงไหนเลยอะให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้โห ผมชอบฉากจบคลิปนี้มากๆเลย แม่งโคตรเท่เลยอะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย นี่ เออ โคตรเท่ จบ อี พี หนึ่ง ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ อี พี สอง นะ ผมเห็นฉากจบคลิปเนี้ยผมชอบเลยเพราะว่ามันเออมันได้ feel นะครับ มันทำให้แบบคิดถึงแบบยังไงอะผมแบบมีอารมณ์แบบประมาณว่า คิดถึงตอนที่อยู่บ้านนอกอะตอนที่แบบพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแล้วแบบนั่งชิลๆกันอะไรเงี้ยนะ มันได้อารมณ์นั้นจริงนะครับผมก็ฝากติดตามช่องน้องผมด้วยครับ สุดท้ายนี้ไปรับชมคลิปกันต่อเลยจ้า โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Subsistence นี่ครับผมนะ วันนี้เหรอ วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านนะครับนะ จะขึ้น อ่า จะขึ้นรูปบ้านนะครับ แล้วก็ผมจะมาทำการ ย้ายตำแหน่งบ้านด้วยนะครับนะ <laughs> กูไม่ทันสร้างเลย กูย้ายตำแหน่งบ้านอีกแล้วเหรอ นะครับผม เดี๋ยวผมจะย้ายไปตรงใกล้ๆกับฝั่งนิดนึงนะครับนะ จะได้แบบว่าเวลาทำอะไรเนี่ย เราจะได้สะดวกหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบบว่ายน้ำลงมากลางน้ำนะครับนะ เพราะว่าผมคิดว่าว่ายเอ่อว่ายน้ำลงมากลางน้ำเนี่ย คือยังไงอ่ะ แบบว่าถ้าฤดูหนาวใช่ไหม ยังไงโจรมันก็วิ่งเข้ามาบุกได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปแบบใกล้ๆฝั่งนิดนึงแล้วกันนะครับ ยังไงก็การบุกก็มีแค่ฝั่งเดียวอยู่แล้วใช่ไหม ทางข้างหน้าบ้านของเราถูกปะนะ ไป ไม่พูดพร่ำทำไม่พูดพร่ำทำเพลง เออ นะ ผมพังเลยแล้วกัน เออ ทำไมหรอ ก็ของเยอะครับ เยอะก็เครียดแล้ว <laughs> กว่าจะฟาร์มได้สักอันนิ้วแทบตายครับ แต่ก็นะ ไหนๆก็ทำบ้านเนี่ยครับ ก็ มันทำทีเดียวนะครับ และเราไม่สามารถที่จะโยกย้ายได้แล้วเนี่ย มันลำบากมากๆเลยนะ เวลาจะย้ายอะไรเนี่ย เกมเนี้ย คือไม่ใช่ลำบากธรรมดาดิ โคตรลำบากนะครับผมนะ ต้องบอกโคตรลำบาก เพราะของอ่ะมันใส่ได้แค่แบบจำนวนจำกัดนะครับนะ ที่ที่เก็บของอ่ะมันมันก็มีแค่กระเป๋านะ ถ้าเกิดกรณีที่แบบว่าเราเราจะย้ายบ้านอ่ะนะ ส่วนของในคลังอ่ะไม่สามารถย้ายได้อยู่แล้วนะครับนะ อันนั้นอ่ะไม่มีโอกาสได้แน่นอน ถ้าเกิดย้ายบ้านไกลๆอะไรเงี้ยนะ พูดไปก็เหนื่อย มาพังก่อนครับผม ตอนนี้พังก่อนนะ จังหวะนี้ก็ต้องพังรัวๆครับ แต่ผมจะเหลือฐานบ้านไว้นะครับ เพราะว่าฐานบ้านเนี่ย เอ่อ เก็บไว้เวลาเราจะย้ายคลังนะครับนะ เพราะว่าผมจะเอาฐานบ้านเนี่ยต่อต่อไปข้างนอกนะครับผมนะ กดพังไปเลย ไม่ต้องปราณี ของที่ฟาร์มมา เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมพังมานี่ผมได้อะไรบ้างวะเนี่ย ตะปูสามสิบแปดชิ้น ให้ตายเถอะ มึงได้มาแค่นี้เองเหรอ มึงก็เกินไป ถ้ามึงให้ขนาดนี้อะนะครับ แต่ไม่เป็นไร ช่างมัน ทำบ้านทั้งที ก็พังบ้านแล้วกัน เจ็ดเค คลองจ้องหรือว่าคลอดแคล้ว <laughs> อะไรกูวะเนี่ยนะ งานหยาบงานเหนื่อยมากแล้วครับ โอเค แผ่นสุดท้ายฮะ หายไปแล้วครับผม มาทีนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อ วางต่อๆเป็นทอดๆไปนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ ไอ้ส่วนนี้แหละ เอาไว้ข้าม เอ้ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปกด delete เอาไว้ อ่า ต่อทอดไปนะครับ เพื่อจะยกกล่องไปนะครับผม นะ เพราะว่าเราจะเอากล่องไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปแต่ตัวนะ คือทยอยกระโดดกระโดดไปครับ แล้วก็ต่อต่อต่อเป็นทางเดินนะครับ ให้เราได้กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้านเลย ให้เราได้ไปถึงฝั่งนะครับ ฝั่งฝันเนี่ยนะ อื้อ ถอดออกมาเลยครับ อย่าไปกดผิดก็พอ ถ้ากดผิดนี่คือลบไปเลย กระดึง กระดึง เออ very good เอา เฮ้ย อะไรวะ มันหายไปก่อนครับ ก็เกินไป บางทีเนี่ยแหละ ความลำบากอยู่ตรงนี้แหละฮะ ต้องทำเวลานิดนึงครับ ถ้าถอดมาแล้วก็คือต้องรีบไปใส่นะครับ ไม่งั้นมันจะมีเวลากำหนดนะ ถ้าใส่ไม่ทันก็คือมึงก็หมดเวลา ไอ้เวรเอ้ย อะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย แม่ง อ่ะ เอางี้ก็ได้ เดี๋ยวถอดไปแบบว่าใกล้ๆก่อนนะ กระดึ๊บไปก็ได้วะ ไอ้ห่า ไปไกลแค่นี้มึงก็ไม่ได้นะ หมดเวลาก่อน อะไรจะขนาดนั้นวะ ทุบโพเดียมเลย นะ ยืมมุกลุงมาเล่นนะครับ เพราะลุงนี่ คนรักเยอะนะ <laughs> กูขอยืมมุกมาหน่อยแล้วกันนะ อันนี้คือสะพานต่อไปฝั่งฝันของเรานะฮะ ฝั่งฝันก็มาครับจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวกล่องนี้ผมย้ายก่อนนะ มันขวางหูขวางตาเหลือเกิน อ่า อันสุดท้ายครับผม ท้ายแถวนะครับ อันสุดท้ายแฟนสวยหรือเปล่า ไม่ใช่นะ อันสุดท้ายก็เหนื่อย เหนื่อยเหมือนเดิม ไม่มีอะไรสวยด้วย ไม่มีอะไรให้ด้วย บ้าเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะเป็นสไตล์คลิปพังบ้านสร้างใหม่อีกแล้วนะครับ เหมือน The Infected เลยนะครับ <laughs> ว่างนะ ทำตัวเหมือนว่างนะ จริงๆไม่ได้ว่างเลยนะครับนะ ไม่แห่กว่าจะได้มาสักคลิปหนึ่งนี่ น้ำเหงื่อน้ำตาแทบหลุดนะครับ อ่ะ วางไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้สะพานทอดไปใกล้ถึงฝั่งฝั่งฝันเลยนะครับ ฝั่งฝันอีกแล้ว อ่า ยกตู้ไปก่อนนะครับ อ่า ตู้เนี่ยต้องระวังให้ดีนะ ถ้าเกิดว่าถอด ถอดไม่ดูเนี่ย รับรองว่าของหายหมดตู้แน่นอนนะครับ ไปกด delete อะนะ ผมเคยไปรอบหนึ่งนะครับ กดถอดตู้เนี่ยแหละ ไปกด delete ของหายยกตู้เลยจ้า นะจ๊ะ แต่ดีว่ากดโหลดเซฟใหม่อะ เออ ไม่งั้น เลิกเล่นนะครับ <laughs> สภาพของหายหมดตู้จะเล่นอะไรล่ะนะ ฟาร์มมากว่าจะได้ขนาดนี้แบบว่าโอ้ย น้ำเหงื่อน้ำตาแทบหลุดนะครับ ไม่แทบหลุดดิหลุดเลยนะ อ่ะ กล่องที่สอง พรึบ ตะดึง ตะดึง อ่า แล้วทีนี้เราจะไป เอาของตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นยังไงวะ ในเมื่อหินมันวางไม่ได้นะครับ ต้องทำเวลานิดนึงครับฮึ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 บอ้าว <coughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ไอ้ fuck <laughs> อ่า เดี๋ยวนะ ผมทดสอบปริมาณน้ำก่อนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ทดสอบปริมาณน้ำก็มา โอเคครับ บ้านผมจะยกลอยแบบนี้นะครับนะ ถามว่าทำไมถึงยกลอยเหรอพี่ ก็เพราะว่า อ่า พื้นที่ตรงนี้นะ มันเป็นที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางแบบเรียบๆแบบนี้ข้างล่างเหมือน อ่า ผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ถ้าวางต่ำๆแบบนี้นะครับ ถ้าโจรมัน มัน มันมายืนตรงเนี้ย ตำแหน่งเนี้ย มันจะสูงนะครับ ตำแหน่งเนี้ย เห็นไหม ก็คือถ้ามันยืนตำแหน่งแบบเนี้ยปุ๊บอ่ะ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า เอ่อ ยิงลงมาด้านล่างของบ้านเราเข้าใจไหม คือยังไงมันก็ มัน ถ้า ถ้ามันยืนตรงเนี้ย มันจะเห็นบ้านเราเป็นชั้น ชั้นสองอ่ะ เหมือนกับชั้นหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันจะเตี้ยลงอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นผมก็จะยกบ้านให้สูงแบบนี้นะครับ นะ สูงเกือบสุดโคนเลยนะครับ นะ เกือบ เกือบสุดเสานะครับ แล้วก็จะต่อบันไดออกมาข้างหน้านี้นะครับผม เนาะ น่าจะโอเคอยู่แหละนะ ที่ผมคิดไว้ ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แต่ที่ย้ายให้มันออกมาข้างนอกนี้อีกเนี่ย เพื่อความ อ่า ความ อ่า สะดวกต่อการเล่นนะครับนะ ผมจะได้แบบเล่นไม่ลำบากมากเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดวางไว้ตำแหน่งเดิมที่อยู่ลึกๆอ่ะ คือมันเข้าออกยากครับนะ ผมเอื่อมละอามันเข้าออกแล้วกว่านะเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จะสร้างเสร็จหรือเปล่านะบ้านหลังเนี้ย โอเค มาดูที่บันไดครับ บันไดเอาเป็นบันไดไหนดีวะ บันได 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 บันไดนี้มันยาวพอไหมอ่ะ เดี๋ยวขอลองคราฟดูสักอัน โอ้โห มืดแล้วว่ะ เดี๋ยว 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 ขอคราฟอันนี้ก่อน เออ เดี๋ยวนะ โอ้ ที่จุดไฟ ที่จุดไฟ เอ้ยผมลืมไปเลยว่าต้องจุดไฟด้วยนะกลางคืนมันหนาวนะครับกลางคืนมันหนาวจะไม่ค่อยคนปลอบใจ เพลงอะไรวะเนี่ย อืมแล้วก็สร้างอันนี้ด้วย โอเค ก่อไฟไว้ก่อน หนาวเหน็บเหลือเกิน หัวใจฉันเจ็บ หนาวเหลือเกิน มั่วหมดแล้วเพลงเขานะ เสียหายพวกกูเนี่ยแหละนะ มายำมั่วหมดแล้ว ก็อย่างนี้แหละนะมันจะได้แบบดูแบบเออดูดีหน่อยดูดีนิดนึงนะ แหมมึงกระโดดขึ้นก็ได้จริงๆอะแต่ความสวยต้องมาก่อนนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ตอนเช้านะครับนะตอนนี้มันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตกปลาไว้กินก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะแบบตุนอาหารไว้นะพรุ่งนี้จะได้แบบทำงานต่อ นะครับผมไว้เจอตอนสว่างนะครับผมโอเคก็สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับนะตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบบ้านเลยแล้วกันนะครับมา ถอดกันต่อฮะเช้านี้ เช้าเรายังอยู่บน บนไหนบนบ้านเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นอนนะครับ บนบ้านนอนไม่ใช่นะ อะไรของมึงเนี่ยมันใช่เพลงหรือเปล่าแบบนี้ เอ่อได้มาแล้วครับอันสุดท้ายเราขอแล้วกันนี่เป๊ะเหมาะเหม่งกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย อ่าบันไดบันไดเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลังก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกอันหนึ่งบันไดนะครับ แล้วทีนี้ก็ครับอ่ามุม slope มานะครับนี่มุมนี้ แต่เดี๋ยวนะตอนนั้นเราทำยังไงแล้ววะข้างล่างเป็นทึบใช่ไหมข้างบนเจาะรู เดี๋ยวนะ อืมข้างล่างเอาเป็นทึบแต่ พื้นเราสูงมากเลยนะคือแบบอยู่ในระดับเอ้ยไม่ใช่ระดับนี่ระดับการยิงได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าเอาเป็นทึบแล้วกันนะครับตรงฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะเอาเป็นทึบ แล้วก็ฝั่งนี้เปิดประทุนก็ได้นะเพราะว่าเผื่ออ่าเผื่อวันไหนแบบว่างๆแบบอยากตกปลาอะไรเงี้ยนะ โอเคใส่ไอ้นี่ไปหน้าต่างครับแล้วก็ ตรงนี้ใส่ประตู ประตูประตูไม้โอเคประตูไม้ค้าไปเลยแล้วก็ยัดประตูเข้าไปพรึบนี่ว้าว มีประตูเขาสักทีไอ้บ้าเอ้ยนะ เล่นมานี้แบบว่าไม่เคยมีประตูเลยอ่ะอู้น้ำตาจะไหลนะได้ประตูเนี่ย <laughs> ขนาดนั้นกันเชียว อ่าใส่เข้าไป แล้วทีนี้ทำบันไดขึ้นชั้นสองนะครับอืม ปัญหาก็บันไดเนี่ยแหละนะ ผมชอบมีปัญหากับบันไดนะครับ ถ้าวางตรงนี้มันก็จะยื่นออกมานิดนึงเห็นไหมมันหลุดออกมานิดนึงเหลี่ยมๆนะสี่เหลี่ยมๆหลุดออกมานิดนึง แต่ก็ น่าจะเป็นมุมเอ่อเป็นเป็นมุม slope ที่แบบว่าน่าจะพอดีแหละบอกว่าตรงนี้นะน่าจะ มอเหม่งหรือเปล่าวะ วางไว้ก่อนนะวางไปก่อนแล้วทีนี้ก็ครับ พื้นนะครับนะพื้นนี่กี่อันวะ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะ ขอลองดูหน่อย มับเขาให้โอเค แล้วเวลาขึ้นบันไดอ่า จะขึ้นจากตรงนี้ ติดหัว <laughs> หรือฉันเองที่ผิด <laughs> ไม่คิดมีใจให้กับฉัน อ่ะ ลองใส่ตรงนี้ เออ ทำให้มันง่ายมันก็ง่ายนี่ มึงเป็นคนทำให้มันยากเอง ไอ้ห่าเลย โอเคนะ บันไดผมก็แบบนี้แล้วกันนะครับ เบื่อบันไดจริงๆเลย <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้ ใช่หรือเปล่านะครับ ก็เวลาขึ้นก็ขึ้นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ทำไอ้สี่เหลี่ยมๆมาเล็กๆ มาใส่อันนึง แล้วกัน ปึ๊บ อีกอันนึง เอาใส่ดิ เออ ใส่เข้าไป อืม แล้วก็ตรงนี้ปิดตายแล้วกัน หรือว่าจะเปิดดีวะ เปิดแค่สองฝั่งก็พอแล้วเนาะ เผื่อมันบุกแบบบุกมาทำทางน้ำอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวมันจะตุ้มตามตุ้มตามบ้านพังบ้านระเบิดพอดี เอ้ย มืดอีกแล้วครับ นะ ไม่ทันไรมืดอีกแล้ว ของก็ไม่มียังไม่มีกินเลยนะวันนี้ ไม่มีอะไรกินด้วยนะครับ ชี้หายแล้ว เดี๋ยวผมจะย้าย กองไฟไปในบ้านแล้วกันนะครับ ไม่รู้แหละจังหวะนี้นะ ผมทำไอ้นี่ละบันไดละ จะขึ้นชั้นสามแล้วกู <laughs> ทำไปทำมานี่จะขึ้นชั้นสามกันเลยทีเดียวนะ อ่า มันวางไหนได้บ้างวะ ถ้าวางตรงนี้ได้ไหมมันจะได้ไม่กินพื้นที่เลยครับ มันจะได้เหมือนข้างล่าง มันจะดูแปลกๆป่าวะ แล้วมึงจะลงยังไงไรบ้า เออ ไม่คิดเลย อ๋อ ถ้าลงก็คือลงทางนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น พอขึ้นปุ๊บ ติดๆหน่อย ติดๆหน่อย ไม่หน่อยดิ ติดเยอะเลย ติดหัว หัวกูติดบันได ไอ้บ้า อ่ะ ต้องแบบ โอเค ต้องหมอบๆหน่อยนึง มันก็จะเป็น อ่า ก็จะเหมือนกับที่เราเจาะรูไว้อะนะ ไม่เอาดีกว่า มันดูแบบยุ่งยากนะครับ ขึ้นยากไปนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าบันไดวางไว้ตรงนี้เราก็ต้องโบตรงนี้ดีวะ แม่ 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 ติ๊จี้ เอ่อ แล้วก็นี้นะครับ รั้ว เดี๋ยวผมจะใส่รั้วเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ รั้วมันคือไหนแล้ววะ รั้ว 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 รั้วบ้าน รั้วบ้านฉันอยู่เสย อ่า นี่รั้วโค้งนะครับ อ๋อ ต้องใช้อันนี้ด้วย เศษเหล็ก เศษเหล็กฉันอยู่ไหนเอ่ย อืม มีอยู่สองร้อย โอ้ เหลือเฟือจ้า รั้วใช้ได้สองอันเองนะ ของมันฟูก็อย่างนี้แหละนะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ นี่ครับ แล้วก็คราฟรั้วอันนี้นะครับรั้วโค้งใช่ไหมอันนี้ ครับรั้วตรงอันหนึ่งแล้วก็รั้วโค้งสองอันนะจ๊ะ สองอันปึ๊บ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็นระเบียงนะครับระเบียงบ้านนะครับ ยื่นออกมานะจะได้แบบชมวิวชิลๆนะเดี๋ยวผมจะทำสองฝั่งเลยเฮ้ย ถ้าสองฝั่งพื้นที่บ้านมันจะเล็กลงนี่หว่าลืมไป นะมันจะเล็กนิดเดียวเลยแหละอ่าพื้นที่บ้านนะ เอ้าเชี่ยพี่นั้นเหรอ ทำไมผมค้ามันน้อยนิดแค่นี้อ่ะ เอิ่ม เดี๋ยวนะ ค้าพี่ดันครับ อ่านี้อีกอันนึงวางตรงนี้ปึ๊บ โอเครออันน้อยนิดนะครับ รออันเล็กอันน้อยตอนนี้ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะชั้นสามเนี่ยดูท่าทางแล้วนะทำเป็นเล่นไป นี่อันเล็กใส่เข้าไป แต่ถ้าซ่อมมันก็ต้องซ่อมสองอันถูกไหมถ้าใช้อันเล็กอะ เออช่างมันเถอะถ้ามันพังเนี่ยผมก็ทำมันใหญ่ไปเลยแล้วกันทีเดียว ตอนนี้เริ่มมีสถานะหิวนะครับ อืมหลอดนี้ดูไม่ดีเลยนะดูแย่มากเลย เฮ้ยอะไรกันนักกันนาเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวขอออกไปล่าแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่ากระสุนปืนเราไม่มีเว้ย ปืนพกไม่มีลูก มีกระสุนปืนพกให้ผมหน่อยไหมมีแต่ปลอกกระสุนนะตอนเนี้ยโอ้ยลูกซองนะเอาลูกซองไปแล้วกันนะครับ คือมัน เราเราไม่สามารถฟาร์มแบบธรรมดาได้แล้วนะตอนเนี้ย เราต้องล่าสัตว์สัตว์ใหญ่ไปเลยนะครับโอ้โหดูบ้านดิ ระดับดีมากเลยครับแบบนี้นะสูง พอใจมากเลยครับ เดี๋ยวต้องหาหมีสักตัวสองตัวหรือไม่ก็หมาก็ได้นะจังหวะเนี้ย ถ้าหมีมันก็เนื้อเยอะนะผมว่าเอาหมีแม่ นะ เดี๋ยวขอ save ก่อนเผื่อตาย เฮ้ยแต่ถ้าตายมันก็ save อยู่แล้วเกมเนี้ยนะพอตายเกินใหม่ปุ๊บแม่งแม่ง save auto ให้เลย เวลแหละเวลหนึ่งโอเคมา สองนัดตายครับดีไม่ติดเชื้อนะโชคดีไปเมื่อกี้แม่งข่วนผมเลย เอ้ย เสียลูกกระสุนสองนัด ได้โอเคได้ตับมาสองอันขอบคุณมากหมีนะ คุ้มค่าหน่อยนะครับ <laughs> ผมนึกว่าจะได้เนื้อแค่ชิ้นเดียวนะแหมถือว่าโชคดี โชคดีจุงเบยโชคดีจุงเบยอู้ได้กล่องด้วย มีของกินหน่อยสิถ้าใจดีอะเรียกเพดานไม้นะผมเรียกพื้นขอโทษที ผมเรียกผิดเลยมันเลยหาไม่เจอเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย แล้วก็โอเคไปดูตับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้นะครับ ตับไม่ไหม้นี่จบเลยนะ อืมแล้วก็ต้องมีประตูด้วยเนี่ยเพราะว่าเราต้องมีประตูเพราะว่าออกไปหน้าระเบียงถูกไหม สุกไหมสุกยังเร็วหิว รีบสุกหน่อยดิโอ้ช้าเหลือเกิน เอ่อระเบียงนะครับ แล้วเราจะเปิดแค่ระเบียงรูระเบียงอย่างเดียวก็พอแล้วกันนะ เพราะเปิดหลายรูเกินเดี๋ยวระเบิดมันย้อยลงมาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอ่อ ผมจะใส่แบบเป็นแบบ อันไหนอะสี่เหลี่ยมๆอยู่ไหนวะ นี่ครับอันนี้สองอัน หนึ่งสองเอ้ยตับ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  โอ้ยเกือบเกือบ ไม่มานี่กูร้องไห้เลยนะเนี่ยจังหวะนี้นะกูร้องเลยนะ โอ้ยขึ้นมาเยอะครับเก็บอีกชิ้นนึงไว้กินนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องลดอีกถูกไหม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยแปะแล้วกันเฮ้ยแต่ต้องแปะเลยนะมันต้องยืนนะต้องใช้ที่ยืนก่อน ฉันต้องการจะยืนบนนี้อีกนานไหม ไม่ใช่นะคนละคนละอย่างละคนละเพลงละ <laughs> อ่าอันนี้ก็ใส่นี่เข้าไปครับ หมอเหม่งหรือเปล่าหมอเหม่งหรือเปล่านี่หมอเหม่งใส่เข้าไป แล้วทีนี้บันไดขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนนะ อืมเลขอะไรวะ โอเคเจอละ อ่าตรงนี้ปิดตายนะครับนะปิดตายไว้เพราะว่าเราเอาแค่ไว้อ่าแค่มีทางออกแค่ประตูอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าไปเปิดไว้หลายทางเดี๋ยว ระเบิดมันมาหลายหน่วยนะครับจะตายหาเอาไม่ใช่อะไร อ่าอันนี้ปิดตายอีกอันนึง ตอนนี้ของพอไหม ตะปูเหลือสี่สิบหกนะครับแล้วก็อืมเชือกเหลือสี่สามไอ้สี่เจ็ดนะครับ ก็โอเคอยู่นะวันนี้นะถือว่าทำ สามสี่ชั้นเนี่ยผมว่าสุดยอดละ ผมไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้ด้วยจริงๆอ่ะ อ่าอันนี้ใส่ประตูแล้วก็ ใส่ประตูอันนี้ด้วยครับคราฟก่อน <coughs> นะแค่นี้ก็ดูดีแล้วผมว่านะ ดูระดับดิ เราอยู่สูงมากเลยนะครับโอ้ผมชอบมากเลยตรงเนี้ย ไม่เสียใจเลยนะที่อ่าที่ทำการย้ายบ้านมาอีกรอบนึงนะ <laughs> ย้ายจากกลางน้ำมาอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าตรงนี้มันมันเหมาะที่สุดแล้วอะนะสำหรับผมอะนะ ใครจะว่าไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรครับแต่สำหรับผมผมว่าดีที่สุดแล้วตรงเนี้ย นี่หน้าระเบียง โอเคใส่ประตูครับปึ๊บอือหือสุดยอดเอ้าทำไมประตูมันเปิดเข้ามาข้างในวะ วางผิดหรือเปล่าเนี่ย มันเปิดเข้ามาข้างในเหรอ โอเคแบบนี้แหละ แหม่ถือว่า ทำได้เยอะเลยเอ้ยเอ้ยตกใจ เอ้า อ่าอันนี้ก็คือทางเข้าบ้านของเรานะครับก็จะมีบันไดนะฮะเดินขึ้นไปแล้วก็ข้างหน้านะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับอือหือ รู้สึกเปิบปลื้มปิตินะครับ เวลามีบ้านนะครับ แหมรู้สึกดียังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะ แล้วก็เออ แหม ถ้ามีไม้เหลือนะ ผมจะทำแบบเป็นระเบียงด้านบนนั้นด้วยนะครับ แบบยื่นออกมาข้างนอกอะนะ แต่เท่านี้ก็สุดยอดแล้วอะผมว่านะ ตอนนี้ของเราก็จะหมดแล้วครับ ก็ถือว่าทำได้เยอะมากๆเลยวันนี้นะ เฮ้ยเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ที่ผมรีบทำระเบียงตรงนี้ก่อน ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวของมันจะไม่พอนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไม่สวยนะ เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันเป็นแบบบ้านอะไรนี่ นี่คือบ้านอะไรนี่ <laughs> เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นแบบครึ่งหนึ่งเนาะ นี่ครับ อ่า ก็บ้านเราก็ตอนนี้มีระเบียงนะครับ มีระเบียงบ้านนะครับ ตรงนี้นะ สามารถเอาไว้เอ่อปลูกผักก็ได้นะครับ ตรงที่ระเบียงนะ แต่ไม่รู้โจรจะยิงอะไรเข้ามาในบ้านบึ้มหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยหาของมาทำเพิ่มนะครับนะ ก็ถือว่าไม่เลวครับวันนี้นะ ทำได้ตั้งสามชั้นนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอต่อเติมนะ ตรงนี้ อ่า มาดูข้างนอกกัน อ่า ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่บันไดอีกอันนึง เพื่อจะให้มันต่อลงแบบสวยๆพอดีนะ อ่า นี่ประมาณนี้กำลังดี เดี๋ยวถ้ามีไม้เดี๋ยวค่อยต่อไปอีกนะ ยังยังจะต่อไปอีกอ่ะ โอเค นี่ก็คือทางเข้าบ้านเนี่ยครับ นะ เดินมาที่บันไดปุ๊บ เปิดประตูปั๊บ นี่ ก็จะเป็นโถงชั้นล่างนะ ยังไม่ได้กั้นห้องนะครับ ได้เท่านี้จริงวันนี้ แล้วส่วนนี่มุมนอกครับนะ ก็จะเป็นอ่าสามชั้นนะครับ ตอนนี้บ้านเรามีสามชั้นแล้ว ชั้นล่างนี่จะปิดตายหมดเลยนะครับ ชั้นแรก ชั้นสองเนี่ยจะมีหน้าต่างนะครับ เผื่อแบบโจรบุกมาเราจะได้แบบว่าแง้มหน้าต่างแล้วก็ยิงมันได้นะครับ ส่วนชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นระเบียงนะครับผมนะ จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยครับนะ ดีที่ผมเอะใจนะว่า เอ้ย ถ้าเกิดวางตำแหน่งต่ำลงไปอ่ะ บ้านมันจะต่ำเลยนะเว้ย ผมก็เลยแบบยกสูงขึ้นมานะ ให้ให้บ้านมันเอ่อเสมอกับ พื้นพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะได้แบบเสมอกัน แต่ถ้าเกิดเราวางต่ำลงไปใช่ไหม โจรมันก็จะยืนข้างบนเนี่ย อย่างที่ผมอธิบายไปรอบแรกอะ ยืนยืนบนพื้นสูงๆเนี่ย แล้วมันก็ยิงลงมาข้างล่างแบบได้ชิวๆเลยนะครับ นะ ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆนะ ผมชอบดูการกดไลค์นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม part หน้านี่เดี๋ยวจะวางแผงวงจรแล้ว แล้วก็จะต่อเติมบ้านให้เสร็จด้วยนะครับสำหรับ part หน้า วางแผงปุ๊บ ก็จะปลูกต้นไม้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้บู๊กันแล้วนะครับผม ไปแล้วครับ